สวัสดีครับ FC พ่อใหญ่ท่าพาเลาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้อง FC ไปเที่ยว วัดผานาง
คอย
เดี๋ยวทาแล้วอยู่นี่ ไอ้ก็ทาแล้ว
เอาเดินทางไปวัดผานางคอยเนาะครับพี่น้อง เบาๆ หน่อย ทางบ่ดี
ดีเด้อ มันไม่ได้กินเลยนะ
ทางเข้าไปก็สิเป็นทางคอนกรีตเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้มาพาพี่น้อง FC มาเที่ยววัดผานางคอยเนาะครับพี่น้อง ชมทางบรรยากาศเข้าไปซะก่อนเนาะครับพี่น้อง โอ้ ทางคอนกรีตบ่มาตรฐานเนาะครับพี่น้อง นี่บ่หิน หินผุหมดนี่ แผ่ยางรถขนาดนั้นแนว
ทุลักทุเลเลยจักหน่อย
เพราะเขาทางเข้าไปก็สิสวนยางเนาะครับพี่น้อง
มันน่ะ เขาไปบ่งวัดทางในนะ โอ้ โถงขนาด พอทางเข้าเลย ผู้เฒ่าจังดี
ไปต่อ มันมีทางแดงจักหน่อย มันก็บอกทางแดงเนาะ ว่าคอมมิวนิสต์จังซั่น
คือสมัย
โอ้ ตะกี้ ทางฉันคือบ่ดีกว่าเก่านี่เลยเนาะ
มันผุ ตะกี้มันก็ดีอยู่ มันผุ
ตะกี้มันบ่ได้เป็นแนวนั้นได้
โอ้ย มันละเอียดดี เขาเฮ็ดใหม่เนาะ ตะกี้มันละเอียดดีอยู่ เดี๋ยวมันผุไปแล้ว แล้วก็หินเดี๋ยวนี้
บางกระดอกกระเดียเนาะ
เหลือแต่หมากหิน
รถ 10 ล้อเข้ามาบ่ได้
เอาแล้วผสมบ่ได้มาตรฐานเนาะ คอนกรีต
กินขนาดเนาะ บ่ดอยเนาะ
ฝนตกมันเจาะมันยังออกนี่แหละเนาะ
ปูนบ่มี ปูนบ่ได้หลาย
มาตรฐานจังว่าอยู่ บักหินหลายโพด ปูนน่ะปูนเขียว บ่แม่นปูนปอร์ตแลนด์เนาะเฮ้ย ค่อยๆ ไปนะครับพี่น้อง ช่วงนี้กำลังบ่าย 2 ครึ่งเนาะครับพี่น้อง เฮาก็สิเดินทางขึ้นไปวัดผานางคอยครับพี่น้อง วัดหลวงปู่พรหมมาเด้อครับพี่น้อง เฮาก็สิเดินทางเข้าไปเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพา FC ไปเลาะเนาะครับพี่น้อง เลาะไปเที่ยว ทางก็สิขึ้นเขาจักเล็กจักน้อยเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปช่วงนี้ครับเป็นทางแดงเนาะครับพี่น้องทางแดงสลับกับคอนกรีตครับ
ทางแดงกับทางดีได้
ทางแดงหน่อยมาจึงว่าจะได้ขับสบายเลย
ผม
อย่าเป็น
ป่าไม้เขาเลยเขาปลูกเขากาบไม้นี่
ตัวนี้ก็สิเป็นทางลูกรังเนาะครับพี่น้องทางลูกรังผสมกับ
โอ้
ทางคอนกรีต
ลูกลังกับทางดีไปในใครอยู่นี่
ครับแต่ว่าก็
เออดีไปสิแล้วดีไปสิแล้ว
อาจสิดีอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นได้เฮ็ดใหม่อัดใหม่
เออ
แต่ว่าหน้าฝนก็อยากลำบากในจักหน่อยเนาะครับเพราะว่ามันตม
เบาเบาเบา
ครับช่วงนี้ก็เบิ่งกันยาวๆครับพี่น้อง สมกันยาวๆครับพี่น้องเป็นทั้งจังว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งกันยาวๆเพราะว่าผู้ลางคนก็บ่เคยมาก็บ่จักทางเข้าทางขึ้นเนาะครับพี่น้อง เฮาก็สิขึ้นบอนบ้าน หุ่มหลวงเนาะครับพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันครับพี่น้อง
ที่ไหนคือไกลยังบ่เคยมา
ทางกับตลอกเลศไหนที่นอนบอก
ทางไหนก็12หมู่บ้านเด้อครับพี่น้องทางเข้าทางออกของหมู่บ้านก็สิเป็นทางเดียวครับพี่น้องคือทางว่าจะเฮาเดินทางเข้าไปนี่เนาะครับพี่น้องเนาะ
จะสูงเดียว
เฮาก็ทางออกทางเดียวแต่ว่าหมู่บ้านต้นนี้ก็อยู่ซอกหลีกจักหน่อยเนาะครับพี่น้องทางขึ้นทางลงก็สิยากลำบากการเดินทางจักหน่อยหน้าฝนเนาะครับพี่น้องช่วงนี้ก็สิขึ้นภูแล้วเนาะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวเนาะครับพี่น้องเนาะถนนหนทางก็ดีแน่จักหน่อย แต่ว่าช่วงหน้าฝนนี่ก็น้ำสิไหลลงมาน้ำพุน้ำผาก็ทุลักทุเลจักหน่อยเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เดินทางมากับพ่อใหญ่ท่าพาเลาะคือเก่าครับพี่น้องแต่ว่าก็เบาๆเด้อครับ พ่อใหญ่ท่า เบาๆเบาๆเพราะว่าทางขึ้นภูขึ้นผา พาพี่น้องมาเบิ่งครับพี่น้องเลาะภูเลาะผาครับมื้อนี้
ก่อน อืม โย
เอาเด้อคำคูณเด้อ
ขึ้นผู้ได้บ่
ขึ้นภูได้หิดอก
ผู้แคบผู้โคตรบาดนี่
ดอกไผ่เอ้ย
อืม
เบิ่งแน่สั้นซ้ำได้ครับมันสิขึ้นได้อยู่บ่นี่ก็คอยไป ใจเย็นๆใจเย็นๆยังเวียงยังเว้นอยู่ว่าไงท่า
อย่าใจฮ้อนเลย
เพราะว่าก็จะใจห่อนมื้อนี้ก็สิพาพี่น้อง FC มาเบิ่ง วัดผานางคลอยครับพี่น้อง เด้อครับผม ถนนหนทางก็แบบ อันจักหน่อยครับพี่น้อง แต่ว่าบางช่วง กับบอนขึ้นภูขึ้นผากะเพิ่นก็ได้เทคอนกรีตไว้เนาะครับพี่น้อง
เทปูน เทคอนกรีตให้อยู่ได้
ไม่ดูจังหวะ
อืม
ให้การสะดวกการขึ้นการลงเนาะครับพี่น้องสำหรับรถสวนกันหลีกกันเนาะครับ
คนจีนไหม
พูดมาอยู่เดียวนี่
แม่น
เนาะ
หลังภูกับบ่หลัง
ไปชมวิวแล้วขอถ่ายวิวอยู่ต่อไป
ช่วง
บ่
เห็นวิวเลย อีกสองภาคคน
เบื้องแนวเพิ่นนะ
อีกสองภาคสามภาคนะเห็นวิว มันภาคใหม่อยู่เนี่ยไปใหม่อยู่ รับทางทะเลใช่จังหวัด
พันเมตร
พันเม็ดอยู่บ่
โอ้ดอก
แม่น
หอดพันเม็ดนะ
ประมาณ300-400 เมตรนะ
เบาๆลงโศกด้วยตัวนี้ มันอยากบัง
นี่มันจะสูง
ใส่เกียร์หนึ่งขึ้นเด้อ
เห็นวิวแล้วแหละ
จะบอกว่าเครื่องตัดหญ้าตัด เบิ่งครับพี่น้องวิวของครับ
โอ้ โอ้ ฉันก็โอ้ย
เบิ่งครับพี่น้อง
บังเด้
โอ้ ทางผม
โอ้ ต้องถูกแล้วเนาะ
โอ้ ชันเด้อครับ ชันเด้อ ชันเด้อ ค่อยๆ ค่อยๆ ใส่เกียร์หนึ่งขึ้นเด้อ ครับพี่น้อง ผู้วัดผานางคอยครับ
วิวนะ เราไปลงนะ
เออ โอ้ย ย่างมาเอา
ประตูสู่เมืองเนาะครับพี่น้อง
เจ้าทางดีกว่า
เอ้ย น้ำ
จมยังวะ
ครับพี่น้อง นี่คือประตูสู่เมืองเด้อ เมือง มีเป็นหมู่บ้านคนอีกครับ สองหมู่บ้านครับ ทั้งผมครับ หมู่บ้านที่เขาออกกะทางเดียวนี่ครับพี่น้อง เขาออกทางเดียวครับพี่น้อง
เออ จะไปเบิ่งบ้านนี่ รู้ขนาดไหนนะ
เด้อครับพี่น้องเด้อ อีปู่อีตา เจ้า อิหยังชื่อเพิ่นน่ะ ลูกหลานได้มาเล่นมาเที่ยว ให้ลูกหลานเฮงๆ ปังๆ เด้อ นะครับพี่น้อง ไป ประตูสู่เมือง
เอ้ย มาเยี่ยมมายามเด้อ
บ่ได้มาเฮิงเลยได้นี่ นี่คือประตูสู่เมืองลับแลครับพี่น้อง เข้าไปพุ่นก็สิเป็นหมู่บ้านคนเด้อครับพี่น้อง หมู่บ้านของไทบ้าน เพิ่นมาตั้งหมู่บ้านอยู่นี่สองบ้านครับ นี่ก็สิมีหลักไฟฟ้าเข้าไปอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าทางเข้าทางออกก็สิแบบนี้แหละครับพี่น้อง ทางเข้าทางออกก็สิแบบว่า ตะหนทางไปนั่นไปนี่ก็สิยากในจักหน่อยเนาะครับพี่น้อง สมเด็จพ่อผาเมืองเนาะครับพี่น้อง ไป ยังไกลอยู่ได้นี่ ไป ยังไกลอยู่ ยังไกลอยู่
ไป กำลังเบิ่ง กำลังเบิ่ง
ครับพี่น้องช่วงนี้ก็สิเป็นแยกไปอีกบ้านหนึงเด้อครับพี่น้องเด้อบ้านอีหยังนี่ บ้านโงมขามบ่บ้านโฮกุนขาม
ป้ายที่มันกำลังมาติดตะกี้บ่ได้มีป้ายได้อเนาะข่อยมาประมาณ3-4 ปีกำลัง โอ้สัตว์แต่ว่ามีทางออกลัดมันถือเราคุณเนาะ
แม่นแม่น
เจ้าของเบิ่ง FC อันหมอน่ะมื้อนั้นถึงมาสัมภาษณ์นี่นายนี่แล้วนี่ นี่เฮือนหลังนี่แหละมาสัมภาษณ์
นี่เด้นี่เราก็
พระพันธ์คอยนะเออ
มาผ่านแล้วไม่ไปได้เลย
มาสัมภาษณ์อันนี้นะ ประวัติท่านสัมภาษณ์นี่แหละเขามาอันนะ
เดี๋ยวจะข่อยก็ลาดมาทางหวยกับกู
เนาะครับพี่น้อง
ก็ได้
โอ้เฮามาตะกี้นั้นทางขี้ต้มเด้อแถวนี่ บืนไปพี่แล้วไปจะบ่ฮอดโน่นพุ่น
เชียงแมงหวาง
บ่ได้บ่ได้ครับ
เชียงแมงหวางห้อง แมงหวางก็แมงอี
ดงก็ดงเหวยแถวนี้ได้ ไปบ่งก็ดงแถวน่ะ
อยู่เขาอยู่ป่าชนเผ่ากะเหรี่ยง
ว้ายบ่เป็นแนวเลยเนี่ยนี่
คืนมีบ่มีเลย
ว่าสวัสดีค่ะในที่คุณทาได้
นั่นแหละยังว่าข่อยว่ามีแต่ผมว่าหลับสำนึกข้าราชการถ้าว่าสวัสดีค่ะ
เบิ่งแต่รถน้ำแข็งมันก็ยังขึ้นนักทำได้น้ำแข็งน่ะ
โอ้เขาคล่องเขามาคู่มือคู่มือเนาะ
กุฏิ
เออกุฏิแล้วนะ
บ่แล้วกลุ่มปลาใหม่ก็เจ้า
แม่นบ่
แม่น
ไปเจ้ากุฏิพระว่าไม่เสร็จหลายแท้พุทธมุนี
มีพระมีพระแล้วมีพระแล้วแต่ว่าพระเอาอยู่
ไปจอดหมองเก่าพุ่นละ
กูก็อยากอยู่พุทธนั่น
นี่เด้ก็เจ้าเห็นอยู่แต่คานี่ลงไปนี่
นี่เนี่ยคู่
นี่ก็พุทธก็เจ้าก็ยังคู่กันตะกี้ก็ยังอยู่
เออพูดคนเวลาเข้ามาน่ะนะ
ยังเขาจะปฏิบัติธรรม
เออบ่จะมาทำเนาะจะมาผักนี่นี่นะ
ใหม่เขาก็อยู่คนแล้วป่าใหม่เขาคนแล้วเนาะ
ช่วงนี้กำลังเดินทางมาฮอดเนาะครับ พี่น้องวัดผานางคลอยครับพี่น้องบ้านดงนาเนาะครับ พี่น้องเนาะหมู่หาเด้อครับ พี่น้องอำเภอศรีเชียงใหม่อำเภอศรีเมืองใหม่ครับ จังหวัดอุบลเนาะครับ พี่น้องไปเบิ่งไปชมกัน บ้านดงนาครับพี่น้อง
ป่ามันเป็นหลายปีแล้ว
เนาะแต่ก่อนบ่ทันเกิดมันนะนะครับ พี่น้องนี่ก็คือวัดหลวงปู่พรหมมาครับพี่น้องวัดผานางคอยครับพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันครับ ทางลงเด้อครับพี่น้อง
โอ้มาจะมาความโง่ขึ้นนะทางบ่ดีเนาะ
คือคันรถคันทรงของนั่นแหละ
โอ้
ผ่านเฮาอยู่
เออ
ไปย่าง
ทางไปบ้านบ่นี่
เนาะครับพี่น้อง นี่คือพญานาควัดผานางคอยเนาะครับพี่น้อง ไป ขึ้นไปไหว้พระนำกันครับ จะมีรูปปั้นพญานาคงามๆ เลยครับพี่น้อง สวยๆ ครับพี่น้อง นี่คือบริเวณวัดผานางคอยครับพี่น้อง นี่คือองค์หลวงปู่ทันใจ หลวงพ่อทันใจนะครับ
หนาแล้วครับ นี่ตรงนี้
นี่คือบริเวณผานางคอยเนาะครับพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันครับ องค์พญานาคมุจลินเนาะครับพี่น้อง อยู่วัดผานางคอยเด้อครับ ตัวนี้ก็เป็นบริ ช่วงนี้ก็ลมหนาวเนาะครับพี่น้อง ปลายฝนต้นหนาวเนาะครับพี่น้องเนาะ หมู่บ้านเพิ่นอยู่พี้ก็ถึงประมาณจัก 20 หลังคาเฮือนเนาะ พ่อใหญ่ทาเนาะ ได้บ่ ประมาณ 20 เนาะ ทางพุ้นก็สิเป็นแขวงอัน แขวงอีหยัง
แขวงสาละวันเด้
แขวงสาละวันเนาะ ทางฝั่งพุ้นเนาะ สปป.ลาวเนาะครับ ไป ย่าง นี่คือแม่น้ำโขงเด้อครับพี่น้อง ชายแดนไทยกับลาวครับ ชายแดนไทยลาว เขตเมืองอุบลครับ อำเภอศรีเมืองใหม่ครับ จังหวัดอุบลราชธานี มันจะรอยพระพุทธบาทครับ ย่างมาฮอดนี่เท่านั้นนะ
ผมบ่ได้ลงไปไหน มันได้ไป ผมมันได้ไป
ไปได้กับตาทอน ผมบ่ได้ลง
บ่ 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 จะลงไส ลงบันไดพู้น
พู้นบันไดสูง
โอ้ โอ้ อันนี้บ่ได้ลงนะ อันนี้บ่เห็นเด้ ผมเจ้าของพี่ทำได้อยู่ลุ่ม
นี่
เจ้าของพี่ทำอยู่ลุ่ม
โอ้ น้ำห้วยแห้งเนาะ บ้านฮอดอยู่บ่ 10 หลังคานี่ ตัวนี้ท่า
ถ้าแม่นเอาเสือกมาโหน จะสิกล้าโหนอยู่บ่นี่
โอ้ ไปแล้ว
พี่โหนไปพี่ ไปพูน ไปพูนไว้พูน
สลิงนะ
เออ สลิงนั่นแหละ โหน มัดแอวดี โหนไปเลย
แบบอยู่ในอันนั้นบ่
เออ
โอ้ บ่กล้าดอก
เออ
แบบอยู่เมืองลาวนะ
ความสูงลำได้แต่ว่าเนี่ย เข้า 40 เมตร
บ่ได้ว่าแล้ว
แต่พื้นดินคือมันได้ เออ ว่าบ่ เอาสลิงมาโหนเนี่ยก็เสือกมัดแอวดีโลดแหละ
ไปหายอดภูทางพุ้นบ่
หาต้นภูแล้วมัด แต่ละก็มัดแต่ปลายไม้ไปทางนั้น
ก็ย่างดึงพุ้นมาพี้อีก
เออ มันนี่ครับ ก็คือ
แบบเมืองลาวเขาเฮ็ดนะบ่
แม่น สิกล้าอยู่บ่ซั่นดอก
โอ้ บ่กล้าดอก
สูงเติบเลยเนาะ
เป็นหน้าผาเด้อครับ เบิ่งในผู้ครับพี่น้อง ทั้งพี้กับเขา ทั้งพุ้นกับเขาครับ ที่ห้อมกลางนี่เป็นหน้าผาครับ นี่ พี่น้องเบิ่งเด้อครับ อัศจรรย์ของโลก
เป็นป่าเป็นดงขนาดเนาะ ผมว่าจะต้องพูดทั้งลาวกับทั้งลาวทั้งลาวก็ดี
ทั้งพุ้นเขา เขาหับเขาน้ำของผ่ากลางเนาะ
วัดผานางคอยเป็นมาจังใด
ผานางคอยคือแม่ใหญ่เพิ่นผานางคอย เป็นหยังจั่งเอิ้นว่าผานางคอยครับ เพิ่นมาคอยผู้บ่าวทางเมืองสาละวัน เพิ่นมานั่งถ่าอยู่ทางพี้
เออ ถ่าผู้บ่าว
ถ่าผู้บ่าวแล้วก็คอยแล้วคอยอีก คอยแล้วคอยอีก ผู้บ่าวก็บ่มานะ
โอ้
เพราะว่าผู้บ่าวไปเที่ยวบุญเมืองสาละวันน่ะ นัดผู้สาวไว้ว่าสิมาเที่ยวบุญทางพี้ เพิ่นก็มานั่ง ตัวนี้ก็เคยว่าเป็นประวัติผานางคอย ไปเบิ่งประวัติซะก่อนเนาะครับพี่น้อง อยู่เทิงนี่
ประวัติอายุอ่านประวัติ คนเข้าบ้านนี่เนาะ มันเข้ามาเที่ยวมาเบิ่งนี่นะ คนทางอื่นนะ
เอ้ย ขึ้นไปเทิงหอ ถามเขาเบิ่ง เจ้าทุกคนบ้านเดี๋ยวนี้
ก็จะเปิดอยู่นี่เนาะ เปิดให้เขา ไป
เข้าไปโลด
บ่ได้บ่ได้เปิดบ่ได้นะ
ย่างเข้าไปโลด
มันเป็นถีบ ต้อนรับ
เออ
บ่มีดอกมันสิต้อนรับเขาอย่างแขกมันคือพระผู้ใหญ่อยู่ได้นี่เลย
นี่เพิ่นกันนะ
โอ้นี่บ่
เลยครับ
โอ้ เบิ่ง
ทัน อ้ายเด้อหลวงปู่เอ้ยแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ ปู่ลุงพา